แล้ววันนี้ก็มาถึงสักที วันที่ฉันรอคอยมานานแสนนาน วันที่ฉันจะได้หลุดพ้นจากมลทิน จากการถูกตราหน้าว่า เป็นไอเด็กขี้ขโมยคนนั้น
เอามาขวดหนึ่งดิ
8 บาท
แค่นี้เองให้กินฟรีไม่ได้เหรอ ไปเก็บที่แม่ฉันแล้วกัน
ป้าพาอยู่ไหมคะ
ป้าพาไปข้างนอกครับ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดคนส่งนมมาเนี่ยให้เอาไปแช่ตู้เย็นได้เลย
พี่คะ
พี่ยังไม่ได้เบิกค่าแรงป้าพาเขาเลยอะ
ฟ้าให้ค่ะ เห็นพี่ดูร้อนๆ กินอะไรเย็นๆหน่อยน่าจะชื่นใจ
ขอบคุณนะ
เอ้า น้ำปลา นิวเยียป้าฝากร้านแป๊บหนึ่งนะ จะไปซื้อน้ำปลาก่อน
ได้จ้ะป้า ป้าหน่องแกไปซื้อน้ำปลาจะเอาอะไรก็รอก่อนนะ
ฟ้ามาเก็บตังค่านมเปรี้ยวที่ปอนกินไปอะค่ะพี่นิวเยีย
งั้นก็ไปนั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวก็คงมา ป่านนี้ป้าหน่องยังไม่กลับมาอีกเหรอ สงสัยแวะเมาส์กับคนในตลาดแน่เลย
พี่นิวเยีย เดี๋ยวฟ้าค่อยมาวันหลังก็ได้ ฝากบอกป้าหน่องหน่อยนะคะ ว่าปอนติดค่านมเปรี้ยวฟ้าอยู่8 บาท
ฮะ8 บาท ฉันก็นึกว่าเป็นโหล
วันนี้ไปส่งนมหลายที่ก็เลยกลับมาช้า ขอโทษทีนะยาย
ช่วงนี้หน้าร้อน เดินตากแดดเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ แค่ร้อนนิดหน่อย
ยายขอโทษนะ ที่ทำให้หลานลำบาก
ยายจะขอโทษทำไม ก็ยายไม่สบาย ฟ้าเป็นหลานก็ต้องดูแลอยู่แล้ว
ถ้ายายแข็งแรงอ่ะ ก็คงช่วยฟ้าได้ ฟ้าก็กำลังเรียนอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้สบายมาก
ฟ้าจะขโมยสร้อยทองฉันไปใช่ไหม
ขโมยอะไรคะ ฟ้าไม่รู้เรื่องนะ
ก็แกไปส่งนมที่บ้านฉันไม่ใช่เหรอ แกไปรื้อของในบ้านฉันด้วยใช่ไหม
ฟ้าไม่ได้เข้าไปในบ้านนะคะ เอาวางไว้แค่หน้าระเบียง
ผมเป็นพยานได้ครับ ผมเห็นฟ้าเอานมเข้าไปแช่ตู้เย็นให้ป้าพา
ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ พี่ก็เห็นอยู่ว่าฟ้าวางไว้แค่หน้าบ้าน
อย่ามาแก้ตัวหน่อยเลย ไม่ใช่แกแล้วใคร
ทำไมป้าต้องคิดว่าเป็นฟ้าด้วยอ่ะ
เพราะเงินฉันก็หายเหมือนกัน แกเข้าไปที่ร้านฉันไม่ใช่เหรอ
ใช่ ฉันเห็นฟ้าด้อมๆมองๆอยู่ที่ร้านป้าหน่องด้วย
แต่ตอนนั้นฟ้าก็นั่งอยู่กับพี่ ถ้าฟ้าหยิบไปจริงๆ พี่ก็ต้องเห็นสิ
ก็ฉันเห็นไง เห็นว่าแกเดินไปเดินมาหน้าร้าน คงอาศัยจังหวะที่ไม่มีคนแล้วก็เข้าไปขโมย ฟ้ามันจนนะเนาะเลยอยากจะขโมยทองไปขายเพื่อจะเอาเงินมา
ไม่น่าเป็นแบบนี้เลยฉันอุตส่าห์เอ็นดูนึกว่าเป็นเด็กดี
แกเอาทองฉันคืนมานะอยู่ไหนเอามา อยู่ไหนฟ้า
ไม่มีจริงๆหนูไม่ได้เอาไป
เอาคืนมาฟ้าเอามา
หนูบอกว่าไม่มีจริงๆ
โอ้ย
ยังไงผมขอเชิญน้องเขาไปสอบปากคำที่โรงพักก่อนนะครับ
หนูไม่ไปไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำ
ฟ้า ฟ้า หลานแกน่ะมันขี้ขโมย
ฟ้านี่มันโชคดีจังเลยเนาะสู้ชีวิตได้มาถึงทุกวันนี้จากเด็กส่งนมก็กลายมาเป็นอาซอได้
วาสนาคนเราไม่เท่ากันจริงๆนะ เรานี่จนยังไงก็จนอยู่อย่างนั้น
คงเป็นเพราะความพยายามของฟ้าด้วยแหละที่พามาถึงจุดนี้
เข้าเรื่องเลยดีกว่าที่จะมากู้เงินฉัน ไหนบอกมาสิว่าจะเอาเงินไปทำอะไรกัน
พอดีว่าพี่ไปกู้เงินนอกระบบมาจ้ะเลยอยากจะกู้เงินก้อนเอาไปปิดพอดีว่าส่งไม่ไหวอ่ะดอกมันแพง
เห็นเขาบอกว่าน้องฟ้าปล่อยกู้ดอกเบี้ยตามกฎหมายอ่ะ ก็เลยคิดว่ามาผ่อนกับน้องฟ้าดีกว่า
แล้วป้าล่ะ จะกู้เงินฉันไปทำอะไร
ปอนมันถูกจับอยู่ข้อหาฉ้อโกงป้าต้องเอาเงินไปสู้คดีก็เลยอยากจะมาขอกู้ฟ้านะจ๊ะ
ก่อนทุกคนจะยืมเงินฉัน ฉันขอถามอะไรอย่าง ถ้าวันนั้นฉันบอกว่าฉันไม่ได้เป็นคนขโมยทุกคนจะเชื่อไหม
เชื่อสิคนอย่างฟ้าไม่ใช่คนขโมยหรอก
ใช่ใช่ พี่ก็คิดแบบนั้น พี่ผิดเองแหละที่ตอนนั้นไปสงสัยฟ้า
ป้าก็ไม่เชื่อว่าฟ้าทำแบบนั้นหรอกพี่พามันต้องคิดไปเองแน่ๆ
ฉันต้องการความจริงมากกว่านี้ ถ้าใครบอกได้ว่าขโมยตัวจริงเป็นใคร ฉันจะให้กู้เงิน โดยไม่คิดดอกสักบาท
พี่รู้ ว่าขโมยตัวจริงคือใคร
ฉันก็รู้เหมือนกัน
แกไปขโมยมาทำไม ยายพามาเรียกตำรวจมาแล้วเนี่ย
จริงเหรอแม่ทำยังไงดีอะปอนไม่อยากโดนจับอะ
ฉันละเบื่อลูกอย่างแกจริงๆไอ้ปอนเอ้ยไปเอามาทำไม
ก็แม่ตัดเงินปอนขอเพิ่มก็ไม่ให้
ไหนแกบอกฉันสิว่าใครเห็นแกเข้าบ้านยายพาบ้าง เดี๋ยวก่อน
ที่จริง วันนั้นหลังจากที่ฟ้าไปอ่ะ พี่เป็นคนเอานมไปใส่ตู้เย็นให้ป้าพาเอง เพราะแดดมันไล่มา วันนั้นที่พี่ไม่ได้บอกความจริงไป ก็เพราะว่าป้าหน่อง
ป้าหน่องจ้างพวกเราสองคนคนละพันให้ช่วยใส่ร้ายฟ้า ป้าหน่องให้ฉันช่วยกุเรื่องขึ้นมาว่าฟ้าเป็นคนขโมยเงินร้านป้าหน่องด้วยตำรวจกับป้าพาจะได้ไม่สงสัยว่าปอนคือขโมยตัวจริง
ชีวิตฉันตอนนั้น มีค่าแค่1,000เองเหรอ โชคดีแค่ไหนแล้ว ที่ไม่มีหลักฐานเอาผิดฉันได้ ไม่งั้นก็คงต้องติดคุก แล้วมันก็ทำให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเดิม
แกไปเลยนะไอเด็กขี้ขโมยเดี๋ยวของในร้านฉันหายอีก
ตั้งแต่ไม่ให้ฟ้าไปส่งนมก็ไม่มีข่าวของหายอีกเลย
แล้วป้าได้ทองคืนหรือยังอะ
จะไปเอาคืนที่ไหนอะป่านนี้มันขายกินหมดแล้วมั้ง
ตอนนั้นฉันก็คิดนะ ว่าสักวันหนึ่ง ตัวฉันจะต้องหลุดพ้นมลทินจากบาปที่ฉันไม่ได้ทำให้ได้ ตั้งแต่เกิดเรื่องนั้น ไม่มีบ้านไหนต้อนรับฉันเลย ฉันกับยาย กลายเป็นส่วนเกินของทุกคน ฉันต้องออกไปขายของไกลขึ้น ดูแลยายไม่ได้เหมือนเดิม กับไอ้แค่เงินปิดปากคนละพัน วันนี้พอฉันรวยขึ้นมา ยังมีหน้ามากู้เงินฉันอีกเหรอ
พี่ขอโทษนะฟ้า ตอนนั้นพี่ไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะปากท้องมันสำคัญ
พี่ก็ขอโทษด้วยนะ ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
ป้าก็ขอโทษนะฟ้า ป้าแค่อยากปกป้องลูกชายของป้า
ลูกชายแบบนั้น ไม่เคยสั่งสอนมาเลยสินะ วันนี้เลยได้ไปอยู่ในคุก ฉันคงทำใจให้ยืมเงินไม่ได้หรอก โดยเฉพาะกับป้าหน่อง ปล่อยให้ปอนมันนอนอยู่ในนั้นแหละดีแล้ว ถ้าป้าไม่มีปัญญาสอนมัน ก็ให้มันเรียนรู้เอาเอง
แล้วของพวกฉันสองคนล่ะ ฟ้าเป็นคนพูดเองนี่ ว่าถ้าบอกความจริงแล้วจะให้กู้ แล้วก็ไม่คิดดอก
ก็ตอนนั้นฉันไม่คิดเลย ว่าพวกพี่จะทำกันขนาดนั้น เอาเหอะ ถือว่าเมตตาที่ช่วยฉันให้ได้รู้ความจริง ถ้าพี่สองคนยอมไปสารภาพกับป้าพาเหมือนที่พูดกับฉัน ฉันจะให้คนละพัน เอาไหม ฟ้าล้างมลทินให้ตัวเองได้แล้วนะยาย
คือ นิวกับนิวเยียเขามาสารภาพกับป้าแล้วนะ ป้าก็เลยอยากมาขอโทษฟ้าด้วยตัวเอง
ค่ะป้า ที่พวกเขายอมไป เพราะว่าฟ้าจ้างเขาคนละพัน จิตใจคนพวกนั้นมีค่าแค่พันเดียวจริงๆ
ป้าเองก็มีส่วนผิดที่เข้าใจฟ้าผิดไป ป้าขอโทษนะฟ้า
ตอนนี้ป้ารู้ความจริงแล้ว ฟ้าก็ไม่ติดใจอะไรแล้วค่ะ
ป้าก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าฟ้าจะสู้ชีวิตจนมีวันนี้ได้
ฟ้าพยายามมาถึงจุดนี้ ก็เพราะว่าอยากให้มีคนฟังฟ้าบ้าง ตอนที่ฟ้าไม่มีอะไร ก็ไม่มีใครฟังฟ้าเลย มีแค่ยายที่เชื่อคำพูดฟ้าในตอนนั้น ฟ้าอยากให้ยายได้ยินคำสารภาพจากคนพวกนั้นจังเลยค่ะ